ขอเงิน
เออจะไปแข่งไฟนำเขา
สิไปไสเกาะ
ไปแข่งบั้งไฟ
ไปแข่งบั้งไฟ
แม่น
ป๊าดนาฬิกามึง มึงซื้อมาแต่ร้านไหนล่ะนี่
นาฬิ
บักผีบ้าเท่านั้นมันไปทางไหนอีกเนาะแต่แต่เช้า ตื่นเช้ามาเข้าบ้านลิบ แห่งเต้ายามนี่แห่งแต่ยามเทศกาล บุญบั้งไฟยามบุญประเพณีโอ้ย บ่ได้รับได้นอนอยู่เฮือนอยู่ซ่านอีกแล้วเนาะบ่ได้นอนเฮือนแล้วดอก โอ้ยยามนี้เราสิมาบัดนี้มื้อใดมื้อใดกูก็แต่เอางัวเอาควายเข้าคอกผู้เดียวโอ้ย
โอ้ มื้อนี้สิไปขอเงินเมีย ไปเล่นบั้งไฟก่อนนะจักดอก
อ้ายนี่ละบ่มีเงินคำมีแต่ไข่หำสองหน่วยนี่ละอ้ายนี่ละบ่มีเงินทองมากองให้น้องโอโยอาญารถใหญ่อ้ายนั้นบ่มีมีแต่เวฟจีนคันเดียวนี่ละชีวิตละบ่มีหยังดีมีแต่หนี้สินมาอยู่มายาเด้อนางเด้ออะเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้ออะเด้อเด้อนางเด้อนะโมนะโมตัสสะจะบวชเป็นพระนางทองสัพพีบวชมาได้สี่ห้าปีแต่ทองสัพพีก็ยังบ่ได้ถ้าน้องนั้นบ่ฮักอายสิบวชจนตายบ่สิกอีหลีถ้าน้องนั้นยังมีใจอายสินั่งท่าอยู่เทิงกุฏิเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
มึงจะไปไสขี้เหล้าฮะ
ฮะ
ขนของให้หยังทีนี้ แผ่นดินไหวบอกเขาขนของหลายแท้
อุ้ยขนของจะได ข่อยสิว่าสิมาขอเงินเจ้าไป เบิ่งบั้งไฟ
ขอเงิน
เออสิไปแข่งไฟนำเขา
สิไปไสเกาะ
ไปแข่งบั้งไฟ
ไปแข่งบั้งไฟ
แม่น
ป๊าดนาฬิกามึง มึงซื้อมาแต่ร้านไหนล่ะนี่
นาฬิกาจะเอาไปจับเวลา
โอ้
เออ
ยตอนนี้อีหยังมึงนี่อีหยังมึงนี่
ตัวนี้ไว้แต่ฟังเพลงไว้แต่นอนฟังเพลง ยามไฟเมบ
ป๊าดบั้งไฟเอาเชือกฟางมัดนี่บ่ มันจะขึ้นเนี่ยเพราะ สามวิอยู่บ่บั้งไฟมึงนี่แหม่
ข่อยเล่นถอยอย่างเดียวบั้งไฟเจ้าของ
โอ้ยหมุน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  ป๊าดกลัวแม่นผีบ้า
ผีบ้าอยู่ไสคนดีเลยเดี๋ยวนี้โอ้ย
ไผล่ะสิไปนะมึงมีคนคบมึงอยู่บ่นี่
ฮะ บ่มีไผไปนำข่อยแล้วข่อยก็ไปกับมอเตอร์ไซค์สปรินเตอร์ส่วนตัวข่อยแล้วเด้อ
โอ้ย
ข่อยพร้อมแล้วเด้นี่
กูเห็นนาฬิกามึงแล้วกูเจ็บปวดแฮง
ฮะ โอ้ย
ยี่ห้ออิหยังนี่เขาเอิ้นยี่ห้ออิหยังนี่
มันก็จังซี่ล่ะ ไซเกอร์
โอ้ย ไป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 
ไป ไปอยู่หม้องใดคนก็โดดเด่น
โอ้ยก็สิโดดเด่นเขาแน่มาได้เขาชอบเป็นผีบ้ามันจะทางไหน
ผีบ้าจะไดเป็นบ้าบ่
โอ้ยไปไปสิไปทางไหนก็ไปไปโอ้ยกูอยากอายคนเด้
ส่งใหม่เขากำลังฮิตเอาเงินมา
เงิน
เออ
โอ้ย เงิน
เอาเงินมาเงินมา ข่อยสิไปเดินต่ออีก
เดินถอยอย่างเดียว
ถอยอย่างเดียวรับรองว่าได้
เอา ห้าสิบบาท ลบมาซื้อบักเงาะมาให้นำโลนึง
สิซื้อบักเงาะจะได้เงินห้าสิบบาท
เอาก็ห้าสิบบาทน้ำก็ห่อเอาทำไมล่ะข้าวก็ห่อเอาทำไมล่ะ แต่ว่าลบมาตอนนี้บักเงาะโลนึงหลาเงินห้าสิบบาทนี่
โอ้ย เอาเอาเอา
บ่เอาหรอบ่เดี๋ยวนี้
บ่ไปหัวมันดอก สิจูดเบิ่งอยู่นี่แหละมันเลี้ยวสิบ่ให้ห้าสิบบาทได้บักเงาะมานำน้ำมันรถก็บ่ได้
บัดให้ไปแล้วว่าบ่ไปเอามาดีก็กันละเงินกูน่ะ
บ่บ่ได้บ่ได้เอาไปซื้อเหล้าแก้บ่ข่อยบ่ไปดอกข่อยจะไปซื้อเหล้ามาถอน
บ่ได้หันไปมันคือเรามาถอนแล้วมันบ่ได้บักเงาะบ่ได้เอามาคืน
โอ้ยโพดโพ